ไม้ผลแล้วก็พืชผักเนาะทีนี้สำหรับ จะขอแบ่งเป็นกลุ่มย่อยทั้งหมด7กลุ่มนะคะในการทำงานเพราะมันจะได้ง่ายขึ้นนะคะแล้วก็กลุ่ม7กลุ่มนี้จะแบ่งเป็น2ชนิดพืชก็คือไม้ผลเนี่ยจะแบ่งเป็น4กลุ่มย่อยนะคะก็คือชมพู่ฝรั่งมะม่วงนะคะแล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของไม้ผลนะคะแล้วก็อีกกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มของพืชผักนะคะก็จะมีทั้งหมด3ชนิดพืชด้วยกันนะคะจากที่ได้ข้อมูลมานะคะก็จะมีบวบมีแตงนะคะซึ่งอันนี้หนูยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นแตงกวาหรือแตงอะไรนะคะแตงร้านเนาะโอเคค่ะแล้วก็จะมีมะเขือเปราะด้วยอีก1ชนิดนะคะทีนี้สำหรับหน่อไม้ฝรั่งนะคะเราก็ คือมาอบรมร่วมกันได้ยังไงก็คือให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องอื่นๆกันได้นะคะแต่ว่าอาจจะ ไม่อยากจะทำงานซ้ำซ้อนกับบริษัทเนาะเพราะบริษัทก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็จะมาดำเนินการเรื่อง GAP เรื่องขอใบคิวอะไรให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ จะไม่ทำงานซ้ำซ้อนกับทางบริษัทนะคะก็ขอ ต้องชี้แจงให้ทราบเนาะแต่ว่าถ้าสมมติว่าแปลงไหนที่ทำหน่อไม้ฝรั่งแล้วบริษัทเขาไม่ได้ทำใบคิวอะไรให้ก็ยังสามารถที่จะเข้าร่วมกับโครงการเราได้นะคะอันนี้ชี้แจงให้ทราบนะคะแล้วทีนี้ในแต่ละกลุ่ม7กลุ่มที่เราแบ่งย่อยเนี่ยหนูรบกวนว่าจะต้องมี หัวหน้ากลุ่มเนาะนะคะ ต้องชี้แจงก่อนนะทำไมถึงต้องมีหัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่มก็จะเป็นหัวหน้าโซนที่จะดูแลโซนในที่นี้ไม่ใช่โซนพื้นที่นะคะที่นี่ก็จะเป็นโซนของชนิดพืชนะคะในการดูแลสมาชิกในกลุ่มของตัวเองนะคะ แล้วก็ สำหรับในการดูแลเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเรียนเรื่อง GAP พืชอาหารทั้ง8ข้อให้จบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหัวหน้ากลุ่มต้องทำอะไรยังไงก็จะค่อยๆสอนค่อยๆเพิ่มเติมความรู้ให้ไปทีละขั้นตอนนะคะจะไม่อัดภายในวันนี้แล้วก็จบเลยอันนี้ไม่ใช่เนาะเราก็จะมาเจอกันทุกเดือนนะคะอาจจะ2อาทิตย์ครั้งหนึ่งหรืออาจจะอาทิตย์ละครั้งยังไงเดี๋ยวก็คุยกันตามรายละเอียดตามความสามารถของพี่ๆเนาะว่าจะรับข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนอย่างที่ หัวหน้าโครงการนะคะอาจารย์มณฑาได้เรียนไปแล้วว่าเราจะมีการเพิ่มเติมความรู้ให้ทุกท่านไปเรื่อยๆในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะคะและนอกจากนั้นเราก็จะมีของแถมให้ทุกท่านด้วยอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่รอบที่แล้วที่เรามาเรียนเรื่องไม้ผลกันเนาะ นะคะคือในรอบต่อไปวันนี้เรามาคุยกันแล้ว ก็ให้ทุกท่านคิดด้วยว่าในรอบต่อไปถ้าเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งอยากจะเพิ่มเติมความรู้เรื่องอะไรนะคะ เนาะถ้าเราวันนี้เราเรียนเรื่องดินไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเนาะครั้งต่อไปเราอยากจะเรียนเรื่องสมมุติว่าอยากจะเรียนเรื่องโรคแมลง แล้วก็บอกมานะคะทางทีมงานก็จะ ติดต่อทางวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นๆเป็นพิเศษนะคะมาสอนให้ที่นี่นะคะ อันนี้เป็นข้อตกลงที่เราคุยกันคราวที่แล้วจำได้ไหมเอ่ย มีใครจำได้บ้างยกมือหน่อยสิ จำได้เนาะจำได้แต่ไม่แสดงออกนะคะไม่เป็นไร นะคะแล้วก็ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเรา มีเวลาเท่าไหร่คะ เรียนถึงเที่ยงครึ่งไหวไหมเอ่ย ไหวเนาะเพราะว่าก็ให้พี่ๆเขาเตรียมสำรับกับข้าวก่อนเพราะว่ายังขนกันไม่เสร็จเนาะ นะคะเพราะฉะนั้น จากระหว่างนี้นะคะเมื่อเราเรียนจบอันนี้ขอพูดถึงข้ามขั้นตอนนิดนึงเมื่อเราเรียนจบปุ๊บเดี๋ยวทุกท่านกลับไปบ้านเนี่ยกลับไปบ้านกลับไปสวนตัวเองนะคะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เราจะสอนต่อไปนี้นะคะ มากน้อยจำได้มากแค่ไหนน้อยแค่ไหนไม่เป็นไรนะคะก็ขอให้ปรับเปลี่ยนแล้วกันนะคะส่วนหัวหน้าโซนในแต่ละชนิดพืชนะคะเราจะเข้มกันนิดนึงเพราะคุณคือหัวหน้าเนาะก็จะต้องมีความสามารถในหลายๆด้านนะคะก็จะมีการเข้าไปตรวจประเมินภายในจะทำหน้าที่เหมือนเจ้าหน้าที่สวพเลยนะคะถือ checklist หรือแบบประเมินไปนะคะแล้วก็ไปตรวจประเมิน สมาชิกของแต่ละพืชของตัวเองนะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องตื่นเต้นไปเดี๋ยวเราจะสอนนะคะเดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการสอนให้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกษตรกรรายใดหรือพี่น้องคนไหนที่สามารถปรับเปลี่ยนระบบให้ถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทางตัวเองรับรองกันเองเรียบร้อยภายในกลุ่มเนาะว่าเอ้ยฉันพร้อมแล้วแหละนะคะแล้วทางมอเกษตรนะคะทีมงานหรือว่าหนูลงมาตรวจเนาะก็จะมาดูว่าเฮ้ยพร้อมจริงหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าพร้อมเรียบร้อย100% ได้แล้วสำหรับคนคนนี้นะสำหรับรายเดี่ยวคนเดียวนะหนูไม่ได้ยกเป็นกลุ่มนะคะใครพร้อมก่อนเราจะเขียนใบสมัครให้ก่อนนะคะแล้วก็ส่งตรวจแล้วทางพี่ๆสวพเนาะก็จะลงมาตรวจประเมินให้นะคะ ส่วนในเรื่องแผนการผลิตใครจะออกเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยตอนนี้ทางมอเกษตรเราทางคณะทำงานนะคะมีอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ทราบหน้าตาชื่อนี้หน้าตาเป็นยังไงยังไม่